สวัสดีคร
สวัสดีครับผม
ับวันนี้เราก็มาพบกับนะครับผมเซลก๊อฟกับเซลก๊อฟเหมือนเดิมนะ
เซลกอฟอีกแล้ว
ในช่องอะไร
ชาวเปรูพาดูรถนะครับผม
นะครับผมมาวันนี้เรามีรถมานำเสนออีกหนึ่งอันเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุด
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นตัวที่แบบว่า ใหม่ที่สุดด้วย
ใหม่ที่สุดตัวท็อปที่สุดในรุ่นของเขาเลย
โอ้โหตัวท็อปด้วย
อ่ะ
วันนี้พาพี่ชมหน่อยเป็นยังไงบ้างคือกับรุ่นอะไรตัวนี้
มาเลย อ่ะตัวนี้เป็นรุ่น Honda HR-V ตัว eHEV
เอ้ย
ปี 2022ตัว RS นะครับผมส่องตอนกลางคืนนะ
โอ้โห มาดูทีละจุดเลย
อ่ะ สวยมากนะครับผมนี่
คือได้ข่าวว่าตัวนี้เป็นไฟ daylight นี่คือส่องสว่างรอบคันเลยใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องครับผม
อ่ะมาดูกระจังหน้าเขาหน่อย
เขาเรียกโครเมียมนะครับผมสวยมากนะครับผมแล้วก็โลโก้ H สีฟ้านะครับผมเป็นตัวไฮบริดนั่นเองโอ้โหสวยมากคันนี้
ก็ถ้าเกิด H แดงก็จะบ่งบอกว่าคันนั้นอ่ะเป็นตัวท็อป
ใช่ครับ
เป็น RS อะไรอย่างเงี้ยแต่ H ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าแค่กระจังหน้านี่คือแบบเยอะมากนะครับผมออปชั่นฟังก์ชันของเขาเนาะ
ถูกต้องถูกต้อง เยอะมากเยอะมากเยอะมาก ได้
แล้วตัวนี้นะครับผมเป็นรถป้ายแดงมือเดียวด้วยปี 2000 เท่าไหร่นะ
ถูกต้องนะครับผม ปี 2023 ผ่านใช้งานเท่าไหร่แล้ว
23 นะครับผม ผ่านการใช้งานมาแค่ปีกว่าๆเองนะครับผมยังไม่เฉลยเลขไมล์เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย
นั่นแหละโอ้โห อ่ะ มาดูของส่วนล้อนะครับผม
เอามาไล่มาด้านข้างกันหน่อยเอาเซลก็พาพี่ดูหน่อยไหม
อ่ะ ล้อแม็กอลลอยขอบ18นะครับผม
ขอบ 18 ด้วย
ถูกต้องถูกต้องแล้วยางก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยปี25 แค่นั้นเลยนะครับผม
อ่ะ คือ รถเข้ามาเนี่ยคือเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับคือรถยังไม่ทำอะไรเลยนะครับขับมาจอดปุ๊บก็ถ่ายคลิปเลยนะครับพาลูกค้าดูก่อนเนาะ
ถูกต้อง เพิ่งมาสุดร้อนๆพูดง่ายๆในส่วนกระจกนะครับผมเป็นไฟเลี้ยวปลายกระจกเป็น
อันดับแรก ใช่ อ่ะ เป็นไงบ้าง
LED
อ่ะ
นะครับผมถือว่าดีไซน์มาสวยมากนะครับผม
เฮ้ยมันมีอะไรเนี่ยมีอะไรเนี่ยต้นอ้ออยู่ตรงนี้
กล้องเลนวอชครับ
กล้องเลนวอตมีให้ด้วย
ใช่มีให้ด้วยครับผม
โอเคโอเค
มองได้90องศาเนาะ
ตบไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายกล้องมันจะโชว์เลย
ติดเลย ถูกต้องนะครับผม
โอ้ย
จะเป็นหนังหุ้มนะครับผมนี่ด้านฝั่งประตูแล้วครับผมแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรตัวท็อปสุดมันต้องมีด้าย stitching สีแดงตัดกระเบาะตัวท็อปทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ
ขอดูหน่อยดิว่ารถเป็นยังไงบ้างเคยพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำตัดต่อกอไม้มาไหมนะครับผมอ่ะตัวนี้เดี๋ยวขอดูเช็คก่อนนะครับ
เช็คเลยเช็คเลย รอยเมสอาร์คแล้วกัน
โอ้โหเม็ดอาร์นะพี่นะเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยโอ้โหรูๆแบบนี้เลยนะ
โอ้โหเรียงเลย นะครับ สวยมากเลย
ใครได้คันนี้ไปบอกไว้ก่อนว่าคุ้มมากนะพี่นะ
ผมมากนะผม
ห้ามพลาดเลยนะครับผมนานๆจะมีเข้ามาทีเอาง่ายคือแบบป้ายแดงอ่ะรถป้ายแดงนะครับ
ไม่ผ่าน ถูกต้องถูกต้อง ยากนะที่เข้ามาอย่างเงี้ยนะครับผมมาในส่วนของด้านฝั่งผู้โดยสารนะครับผมนี่
โอเค เฮ้ยมือจับอยู่ไหนวะเนี่ย
แล้วตรงนี้ฮะตรงนี้ตรงนี้
อ้าวผมอยู่ตรงไหนเอาตรงนี้เหรอลองเดี๋ยวลองเปิดดูดิ
ตรงนี้ครับ นี่ สวยมากนะครับผมมา
เฮ้ย ลองไปนั่งให้ดูหน่อยมันนั่งได้กี่คนวะ
โอ้โหนั่งได้กี่คนนะอัดมาเลยมา
อ่ะ ก๊อฟสูงร้อยเท่าไหร่นะ
177ครับ
ยังเหลือไหมบนหัวเหลือเท่าไหร่
ยังเหลืออยู่ ประมาณเกือบ7นิ้ว
ประมาณเกือบ7 นิ้วนะครับคือคนตัวสูงสูง180
เกือบ7 นิ้วนะเหลือข้างบนหัว
85 86อะไรอย่างเงี้ยคือมาตรฐานชายไทยอ่ะพี่คือนั่งแบบสบายอยู่แล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้คือเอาง่ายๆคือเขาแบบกว้างอ่ะพี่กว้างขวางมากนะครับผม
ถูกต้องนะครับผม สูงมากมาก
ที่วางขาเลยไม่ได้นั่งแบบอึดอัดใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
คือนั่งสบายไหมเซลก๊อฟ
สบายมากครับผมแล้วก็ มีตรงแอร์หลังให้ด้วย
อ่ะแอร์หลังมีแอร์ฝั่งผู้โดยสารให้ด้วย
เขาเรียกว่าให้ความ
มีที่ชาร์จไหมมีที่ชาร์จไหมแบบแบตหมดอะไรอย่างเงี้ยนั่งระยะไกลอะไรอย่างเงี้ย
มี ครับผมมีที่ชาร์จด้วยนะครับผม2ที่ชาร์จเลยเป็น
มีให้ใช่ไหม
USB นะครับผมแล้วก็มีที่ใส่แก้วกาแฟด้วยนะครับผม1ช่องเลยด้านบน
ด้านบนเป็นยังไงด้านบนด้านบน
ไฮไลท์เขาเลย
ไหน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 อยากดูวะ
อันนี้เขาเรียก กระจก panoramic
เป็นยังไง
อ่ะ นี่
เฮ้ยมันก็จะได้แบบบรรยากาศแบบรับแสงแสงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเปิดร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยบอ
โอ้โห รับแสงรับแสงไม่รับลม
โอ้พี่ว่ามาเปิดในประเทศไทยไม่น่าจะควรว่ะ
ที่เก็บเนี่ยใครรู้บอกด้วยนะครับ
เออ
ที่เก็บไอ้ตัวนี้
เก็บข้างหลังเก็บข้างหลังที่เก็บข้างหลังมี
โอ้ย โอเคได
แต่ถ้าเกิด้ร้อนก็ค่อยเอามาใส่ปิดอ่ะดูด้านหลังดูด้านหลัง
มา ห้องหลังของครับ
อย่างบอกเนาะตัวนี้เป็นไฟ daylight
Daylight
LED daylight นะครับผมให้รอบคันเลย
แล้วก็เขาจัดเต็มยาวๆอย่างนี้เลยนะครับผมเป็น
โอ้
LED มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ
ตัวนี้
ฝาหลังเป็นฝาหลังระบบไฟฟ้านะครับผมเปิดเองได้นะครับผม
เอายังไงยังไง
นี่
ระบบไฟฟ้าเลยเหรอ
สัมผัสเรียบร้อย นี
เอ้ย่ โอ้โห
อย่างรำ
ขึ้นมาแบบนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยครับผม
ว้า
แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระต่างๆถือว่าเขาให้กว้างมากนะครับผมข้างหลังห้องโดยสารก็ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคผมปิดก่อนโอ้โหอย่างล้ำนะครับผม
ว อ่ะ โอ้โหอย่างสวยเลยวะ
นี่ต้องบอกก่อนว่าเพราะว่ามันเป็นตัว eHEV นี่เลย
อ่ะ
แล้วก็โลโก้ RS แท้นะครับผม
แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์นะครับผมให้รอบคันเลยนะ
ใช่ โอเค
กล้องถอยอะไรก็มีให้ป้ายทะเบียนประมูลด้วยนะครับผม
ประมูลด้วยครับผม
ป้ายทะเบียนประมูลด้วย เดี๋ยวเราไปลองขับดูกว่าออปชั่นฟังก์ชันอะไรของ Honda คือเขาเอามาลงในรุ่นนี้
ใช่ ถูกต้อง
ทั้งหมดแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปขับดูกันนะ
ถูกต้อง ไป
ไป
อ่ะ
เพื่อความปลอดภัยนะครับก็ใส่เข็มขัดนิรภัยก่อนเนาะทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารโปรโมทคันนี้ดูหน่อยว่ามันมีลูกเล่นอะไรยังไงบ้างตั้งแต่พวงมาลัยเลยเป็นพวงมาลัยเป็นยังไงบ้าง
โอเค อ่ะ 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 ครับ ด้วยหุ้มด้วยหนังครับผม3 ก้าน
หุ้มหนังใช่ไหม โอ้โหอย่างนุ่มเลยนะครับ
3ก้านนะครับผมแล้วก็มีด้าย
อ่ะ
stitching นะสีแดงนะครับของตัว Top RS นะครับผมระบบฟังก์ชันก็จะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับยังไม่พอมีเกียร์ Paddle Shift ให้ด้วย
เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 14,815 กิโลโอ้วิ่งแบบน้อยมากนะครับผมสำหรับตัวนี้ปี
โอ้โห
2023
ใช่
เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยพระเจิมวัดไหนวะเนี่ย ฮะ
อันนี้ใครที่ไม่ชอบเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่
วัดเขาปักหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็
อ่ะ เดี๋ยวคือก็อย่างว่าเนาะคือคันนี้มันเพิ่งเข้ามานะครับผมเดี๋ยวพวกผม modify สปาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ สปา สปารอบคัน
ให้ใหม่หมดเลยนะครับผมเผื่อแบบว่าลูกค้าวัดมันจะทับกันน่ะอันนี้มาจากวัดไหนก็ไม่รู้จากลูกค้าคนเก่าเผื่อแบบว่าลูกค้าอยากเอาไปเจิมวัดที่เราแบบเคารพอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพวกผมจัดการออกให้หมดดูข้างบนก่อนเนาะตัวนี้จะเป็นอะไรกระจกอะไรนะ
เดี๋ยวผม เป็นกระจก panoramic นะครับผม glass roof นะเป็น glass roof นะครับผม
โอ้โหอย่างสวยเลยว่ะรับแสงใช่ไหม
รับแสงรับแสง ไม่รับลม ไม่รับลม
ในเมืองไทยเนี่ยเปิดกระจกเนี้ยมันจะขี่ได้ไหมเดี๋ยวเราเปิดแบบขับเลยนะครับผม
โอเคแล้วก็มาในส่วนหน้าจอ
หน้าจอยังไงบ้างหน้าจอ
เป็นขนาด8 นิ้วนะครับผม
8 นิ้วเลยโอ้โห
L พวกสัมผัสนะหน้าจอเป็นเขาเรียก touch screen นะครับผม
ทัชสกรีนได้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
เชื่อมต่อกับบลูทูธ Apple CarPlay ต่างๆได้หมดนะครับผมเราก็เดี๋ยวมาในด้านของแอร์นะครับผมนี่
แอร์เป็นยังไงบ้าง
ปรับอิสระได้ทั้งสองฝั่งแล้วก็เป็นดิจิตอลนะครับผมนี่
อ๋ โอ้โหอย่างหรูหราเลย
ดิจิตอล แล้วอันนี้เขาไม่ที่วางของพี่
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ที่ชาร์จโทรศัพท์
เหรอ
เขาเรียกที่ชาร์จแท่น wireless นะครับผม
ไอโฟนนี่ชาร์จได้เลยใช่ไหม
ลองดูสิ
เอาลองดูหน่อยนะครับ
ขึ้นยัง
ได้ไงไฟมันเปลี่ยนสีแล้ว
อ่ะ
ชาร์จแบตได้ด้วยว่ะ
อย่างล้ำอย่างล้ำอ่ะ
พี่ก็นึกว่าแบบว่าใส่ ของวางของอะไรอย่างเงี้ยได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ เขาล้ำแล้วพี่เรายุคสมัยไหนเนี่ย
โอ้โหเหรอ
พี่ไปอยู่ไหนมา
นี้เขามีมาให้ขยับมาอีกนิดนึงก็จะมีที่แบบว่าเวลาลงเขาขึ้นเขาอะไรทางชันอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีโหมด
ทางชัน
safety ตรงนี้ให้ด้วย
ถูกต้องแล้วก็มีเบรกไฟฟ้า
เบรกก็จะเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วก็มีเบรกโฮโอ้โหสุดยอดสุดจริงๆนะครับผม
แล้วก็เบรกโฮนะครับผม สุดยอดถือว่าล้ำนะครับผมแล้วแผงแอร์มีแผงแอร์ตรงฝั่งคนขับด้วย
อยากลดแอร์ก็ลดฝั่งนั้นได้เลย
ถูกต้อง
แต่ว่าพี่ยังร้อนพี่ก็สามารถปรับได้ใช่ไหม
ปรับได้ครับปรับได้
ก็คืออิสระเลยซ้ายขวา
ถูกต้องครับผม
นะครับผมข้างหลังก็มีมาให้อีกโอ้โหสำหรับผู้โดยสาร
ถูกต้องแล้วก็ยังไม่พอเป็นเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทาง
โอ้โหสุด ยังไงอีก เฮ้ยแปดทิศทางเลยเหรอ
8ทิศทางครับพี่
จะปรับไปไหนวะซ้ายขวาปรับออกนอก
นี่ เขาเรียกกระดกก้น
เหรอ
มันปรับกระดกก้น
อ๋อกระโดดก้นขึ้นได้
ขึ้นได้ครับผมแล้วก็ลงพี่เคยหยอด10
เนาะ ด้วย
บาทในตู้แถวตามห้างไหมอย่างนั้นเลยที่มันนวดอะนวดหยอด10 บาทที่นวดอะอย่างนั้นเลยมาเดี๋ยวเราไปลองรถกันเลยอ่ะ
โอ้ เมื่อกี้เห็นอะไรตบไฟเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้เหรอ
กล้องเลนวอทไงพี่
เนี่ย ไหนลองดูหน่อย
ดิ นั่นนี่
โอ้นี่เหรอที่กล้องมันอยู่กระจกอ่ะ
เป็นไง ถูกต้อง
เวลาเราจะแซงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยกล้องเลนวอชมันจะแจ้งเลยว่ามีรถฝั่งซ้ายมอไซค์มาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีเราก็จะไม่ได้แอบซ้ายเข้ามานะครับผมก็อย่างว่าตัวนี้จะเป็นตัว
ใช่ ถูกต้อง
EHEV เป็นกึ่งน้ำมันกึ่งไฟฟ้าเวลาเราเร่งประมาณ 1-20 เนี่ยเขาจะยังใช้เป็นระบบไฟฟ้าให้เราอยู่แต่ถ้าเกิดระดับหนึ่งแล้วเขาก็จะปรับมาเปลี่ยนเป็นโหมดน้ำมันให้
ต้อง โอนน้ำมันให้นะครับผม
นี่แหละครับที่บอกว่ามันประหยัดน้ำมันที่สุดเมื่อกี้เราวิ่งมาเนี่ยยังใช้ระบบน้ำมันอยู่พอจอดนิ่งปุ๊บนะครับติดไฟแดงเปลี่ยนมาเป็นไฟฟ้าให้ทันที
ใช่ ถูกต้อง
โอ้โหโคตรสุดว่ะ
สุดไหมล่ะ
เฮ้ย
สุดไหมล่ะ
พี่อยากได้สักคันเลยว่ะอย่างเงี้ย
เอาจัดดิพี่ <laughs>
เห็นไหมกระจกก็แต่ตอนนี้คือแดดยังไม่ออกแล้ว
ไง ถูกต้อง
แดดบดอยู่บ้านไอ้เขาเป็นแดดบดอยู่มันก็เลยบ่ค่อยส่งผลเท่าไหร่ถ้าเกิดแดดจ้าๆนี่พี่คิดว่าแดดในเมืองไทยน่าจะได้ปิดกระจกอะ
<laughs> พี่บังแดดพี่ดูก่อนเขามีไฟให้ด้วย
เฮ้ย
ดูเป็นไง
มีไฟด้วยเหรอ
อ่ะเนี่ยผมก็มี
แบบว่าคุณผู้หญิงเขาอยากแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่งได้ไหม
นี่ ถูกต้อง แต่งได้พี่จะกรีดอายไลเนอร์กรีดอะไรก็พี่ก็ได้หมด
ได้ทุกอย่างเลย แล้วก็ตกหลุมปึ๊ดไปอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
จากขีดตามายันหูเลยนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> บอกไว้ไม่ใช่โชว์เขาดีอยู่แล้วพี่
โอ้ โอ้ อ๋อเหรอโอเคนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเราออกตัวไปแล้วเดี๋ยวจะลองระบบ Sensing Lock Lane ไปครับ
เอา
โอเคนะครับเดี๋ยวลองกดใช้ดู ตัวนี้ก็จะเป็นระบบล็อกเลนนะครับนะสามารถปล่อยมือได้เลยนะพวงมาลัยมันจะแบบ
นี่ ใช่
ปรับให้เราเองนะครับผมเผลอหลับเนี่ยเห็นไหมมันจะเตือนแล้วอ้าวจับพวงมาลัยทำไมมันจะบอกนะครับผม
ถูกต้องนะครับผม อ้าว <laughs> โอเค
จับพวงมาลัยทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะขึ้นมาบอกเลยทุกอย่างเลยนะครับ
ถือว่าเขา safety ดีมากอะพี่นะครับผม
โอเคสุดยอดเลยรุ่นนี้ ไม่มีอะไรตำหนิเลยนะครับ คือแบบความไฮโซความหรูหราคือยกให้เขาเลย
ใช่
ออปชั่นฟังก์ชันของ Honda เขาจัดมาให้รุ่นนี้หมดแล้ว
ถูกต้อง
โอเค ระบบทุกอย่างนะครับ เราจะ test ให้ลูกค้าดูเลยเกียร์ Paddle Shift ลองแล้ว
ใช่
แล้วก็ระบบ Sensing Lock Lane นะครับผมอันนี้ก็
ใช่
test แล้ว cruise control อยากลองให้อยู่นะครับ แต่ว่าพื้นที่ที่เราขับเนี่ยมันทำยากมาก เพราะว่ารถมันเยอะนะครับ คือพื้นที่เราไม่สะดวกนะครับ ไม่ได้ทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับผม
ใช่
โอ้โห
อุ้ย
โคตรสุดเลย ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอัตราการเร่งคือแบบ
สุดมาก
โอ้โหสุดจริงๆคันนี้
ตอบ แล้วก็ตอบโจทย์ด้วย
ใช่นะครับผมเนี่ยใครกำลังมองหาอยู่ผมแนะนำเลยนะครับผมสำหรับตัว
Honda HR-V ตัว eHEV RS ปี 2023 นะครับ
โอเคเดี๋ยวก่อนจะจากไปเดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่องกันอีกนะครับผมพามาดูห้องเครื่องหน่อยนะครับผมไหนๆก็ได้ดูทุกอย่างแล้วอ่ะ
โอเค ถูกต้อง
เดี๋ยวดูห้องเครื่องเขาเป็นยังไงบ้างนะครับผมตัวนี้จะให้มาเป็นเครื่อง 1,500 นะครับเป็นตัว eHEV กึ่งน้ำมันกึ่งไฟฟ้านะครับผมพวกเม็ดอาร์ตนะครับผมเนี่ยโครงสร้างเดิมนะครับผมหัวน็อตไม่เคยขันไม่เคยขยับเลยนะครับผมการันตีได้รถนะครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีตะต่อกอไม้มาเนาะ
โครงสร้างนะ ไม่ขยับ แน่นอนแน่นอน
สำหรับตัวนี้โอ้โหสวยมาก
รับประกันมาก
อ่ะ
โอเค
โอเคนะครับผมใครที่สนใจก็อยากเข้ามาสอบถามนะครับผมหรือว่าอยากเข้ามาดูคันจริงก็ติดต่อที่ผมขึ้นให้บนหัวตรงนี้นะครับผมติดต่อมาได้เลยป้ายแดงนะครับผมอยู่ประมาณ1.2
นะครับผม
ล้าน
1.2 ล้านนะครับ
นะพี่อยู่ประมาณ1.2 ล้านนะครับผมสำหรับตัวปี 2023 ตัวนี้ราคาทางร้านเรายังไม่เปิดพี่อันนี้คือรถยังไม่เปิดนะครับราคายังไม่เปิดเลยว่าจะขายอยู่เท่าไหร่นะครับกดติดตามไว้แล้วกันถ้าเกิดสนใจอ่ะทักเข้ามาเลยนะหรือว่าจะ
23 ยังไม่เปิดดีกว่า ใช่ ใช่
inbox เข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเซลล์ก๊อฟกับเซลล์ก๊อฟก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีคร
เดี๋ยวก๊อฟนะครับ สวัสดีคัรับ
บ
สำหรับใครที่เพิ่งดูพวกเราคลิปแรก ฝากกดติดตามเพจ Facebook อาร์มโฮมคาร์ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆเข้าใหม่ทุกวันค่ะ
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทาง LINE แอดตลอด 24 ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ LINE แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วยอาร์มโฮมคาร์มี